ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะเก็บริมทั้งหมด มีริมคอ ริมชายเสื้อนะคะ แล้วก็ริมแขน แขนกับชายเสื้อเราจะเก็บด้วยลายเดียวกัน ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ห้านะคะ เราจะมาถักริมแขนเสื้อกับริมชายเสื้อ ริมแขนเสื้อกับริมชายเสื้อจะเป็นลายเดียวกันนะคะ ความยาวของตรงนี้ นี่นะคะ ที่พี่เมย์ถักเนี่ยตรงนี้ห้าเซนนะคะ ห้าเซนเสร็จแล้วเราก็เก็บริม ลายริมจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ มาดูวิธีถักนะ ตรงที่เป็นชายเสื้อตอนที่เราเริ่มต้นถักโซ่นะ เราจะใช้โซ่ห้าซิงเกิลข้ามตัวที่เป็นห่วงเนี่ยหนึ่งช่อง ตรงแขนเสื้อเวลาเราเริ่มมันไม่ได้มีห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บขอบโดยการที่ถัก single crochet วนรอบก่อน พี่เมย์จะถักตรงแขนให้ดูนะคะ เราจะถัก single crochet วนรอบลงไป จำนวนของ single crochet ที่ถักลงไปนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะ เอาแบบพอดีพอดี ถ้ามากจำนวนห่วงจะเยอะเกินไปค่ะ ถ้าน้อยมันก็จะรั้งนะ ตรงนี้เราก็ถักซิงเกิลลงไป ถักจนครบเลยนะคะ วนครบด้านมามันก็จะมาชนกันกับจุดเริ่มต้น เราใส่ marker ไว้ ตรง marker สีแดงค่ะ เป็นจุดเริ่มต้น เชื่อมต่อนะคะ หลังจากถัก single crochet วนรอบเสร็จแล้วนะ แถวต่อไปเราเริ่มจากจุดนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ซิงเกิลขึ้นด้วยโซ่ห้าค่ะ ตอนที่เราถักโซ่เราจะข้ามมานะคะ ตรงช่องว่างตรงระหว่างโซ่ตัวเนี้ย ไม่ไกลมากนะคะ เอาตามช่วงจังหวะของมันพอดีพอดี เนี่ยค่ะใช้นอนลงมา มันจะข้ามประมาณสามช่องอะ สามช่องหลักของ single crochet โซ่ห้าซิงเกิล ใครจะนับออกก็ได้หรือใช้กะออกก็ได้นะคะ พี่เมย์ใช้กะเอานะ เอาโซ่เนี่ยทาบลงมา มันจะต้องน้อยกว่านิดนึงถักด้วยโซ่ห้า single crochet วนรอบค่ะ ตอนที่เราถักโซ่นะคะ เวลาเราจบนะ จบแถวเราจะจบด้วยการที่ถักโซ่สอง แล้วเราก็ถัก double crochet นะคะ ลายมันจะขึ้นตรงกลาง ขึ้นแถวต่อไปก็โซ่ห้าซิงเกิล โซ่ห้าซิงเกิลวนรอบค่ะ แล้วก็ตอนที่จบนะ มันจะจบที่ช่องนี้ นี่นะคะ ช่องที่อยู่ใกล้ๆ ถักโซ่สอง แล้วถัก double crochet ห่วงมันจะขึ้นตรงนี้ มาดูวิธีจบแถวอีกรอบหนึ่งนะคะ โซ่ห้านะคะซิงเกิล ตอนจบโซ่สอง double crochet ลงไปด้านบนของ double crochet ลายมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แถวที่สามก็ขึ้น โซ่ห้าซิงเกิลต่อ ไอจุดที่เริ่มต้นน่ะ มันจะเยื้องออกไปนะคะ เยื้องมาแบบนี้ ทีนี้ความสูงแล้วแต่เราชอบเลยนะ พี่เมย์จะถักขึ้นไปทั้งหมด สิบเอ็ด แถวค่ะ จำนวนแถวที่ถักนะคะ พี่เมย์จะถักทั้งหมด สิบเอ็ด แถวนะ เวลานับมันจะเฉียงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตอนจบก็เหมือนเดิมทุกแถวเลยค่ะ โซ่สอง แล้วก็ double crochet ทีนี้แถวสุดท้ายเราจะทำปุ่มนะ ถักด้วยโซ่ห้าค่ะ พอโซ่ห้าเสร็จแล้วเอามือจับตรงโซ่ตัวที่ห้าไว้ ถักโซ่สาม พันหัวเข็มลงมาตรงตัวนี้นะคะ ตัวล่างสุด ถัก double crochet ค้างไว้ รวบสองนะคะ ค้างไว้ สองแล้วนะ นับรวมโซ่ด้วยจะเป็นทั้งหมดสี่ นี่ค่ะ ทั้งหมดสี่ตัว แล้วเราก็รวบ โซ่สอง แทงแล้วก็ดึงผ่าน มันจะเป็นปุ่ม สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ซิงเกิล ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่นับเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สี่ รวบ โซ่สอง แล้วทะแยงมาทางนี้นะคะ ดึงผ่าน โซ่ห้า ซิงเกิล ปุ่มมันจะเป็นแบบนี้ ถักให้ครบทุกอันค่ะ สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ รวบ ถักด้วยลายนี้วนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนจบ ตอนจบแถวนะคะ หลังจากที่ถักลายสุดท้ายเสร็จแล้วมันจะมาเชื่อมกับจุดที่เริ่มต้น เราแทงแล้วเราก็ดึงผ่าน พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราล็อกโซ่ ตัดไหมเส้นนี้ได้เลยค่ะ ใช้เข็มโครเชต์หัวเล็กนะ เก็บเศษ หมุนเข้ามาด้านในนะคะ เก็บเศษไปเลย ชายเสื้อแล้วก็แขนเสื้อจะเป็นลายเดียวกันค่ะ จะเป็นลายนี้ คอเสื้อเดี๋ยวเราจะเก็บเป็นลายเรียบๆนะคะ ทีนี้มาดูตรงคอเสื้อ คอเสื้อตอนที่เราถัก ลายมันจะเป็นลายตารางแบบนี้นะ นี่นะคะ เราจะต่อไหมเข้าไป เวลาต่อไหมก็ต่อเข้าไปแถวบริเวณตรงที่เป็นไหล่อะค่ะ จะใช้ต่อกับเส้นไหมนี้ก็ได้นะคะ เส้นไหมที่เรามีเผื่อไว้ เก็บขอบลายเรียบๆนะคะ เพราะว่าเสื้อมันเป็นเสื้อลายในตัวอยู่แล้ว จุดที่เราเริ่มต้นคือจุดนี้ เราจะเริ่มโดยการถักโซ่แล้วก็ซิงเกิล โซ่สามนะคะ ซิงเกิล โซ่สาม ซิงเกิล เราจะถักคอเนี่ยสองชั้น แถวแรกเป็นโซ่สามซิงเกิลวนรอบค่ะ เพราะว่าตอนที่เราถักเราเอาโซ่สาม ปรับอยู่แล้วนะ ย้ำลายลงไปอีกรอบหนึ่ง โซ่สามซิงเกิลวนรอบ มาจบตรงนี้ แถวที่สองนะคะ ตรงที่ข้างบนของ single crochet เราจะทำปุ่ม คอเสื้อจะมีสองชั้น โซ่สามนะคะ แล้วก็ซิงเกิล พอเราซิงเกิลเสร็จแล้วเราก็ถักโซ่สาม แทงทะแยงเป็นปุ่ม ตอนที่จบแถวนะคะ ลายมันก็จะกลับมาชนกับ จุดที่เราเริ่มต้น ปุ่มมันจะอยู่ด้านบนของ single crochet นะ ตอนจบนะคะ แล้วเราก็เชื่อมต่อลาย ตรง marker ตรงนี้เราก็ถอดออก เชื่อมต่อลายซ่อนเข้าไปด้านในค่ะ ตรงไหนที่มีเศษไหมวนกลับไปเก็บให้หมดนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี รองสุดท้ายของเสื้อตัวนี้นะ หลังจากที่รีดเสร็จแล้วพี่เมย์จะขึ้นหุ่นให้ชม แล้วก็สรุปภาพรวมนะคะ เวลาเรารีดไหมที่เราถักเนี่ย ตรงนี้เป็นไหม summer นะ ไม่ควรรีดด้านที่เป็นด้านโชว์งานค่ะ ให้รีดด้านใน แล้วก็เวลารีดก็เอาผ้าขาวบางวางทับ วางทาบก่อนนะ ก่อนจะกดเตารีดลงไป ถ้าเราไม่ใช้ผ้าขาวบางวางทาบแล้วใช้เตารีดกดลงไปเลยเนี่ย เสื้อเราจะขึ้นเงานะคะ แล้วก็จะแบนๆ มันจะดูไม่สวยอะค่ะ ถ้าจะรีดด้านโชว์งานก็ต้องมีผ้าขาวบางวางทาบนะคะ ผ้าขาวบางหรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้ คอเสื้อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะ อันนี้คอเสื้อ หลังจากที่เก็บแล้วค่ะ แขนเสื้อ แขนเสื้อกับชายเสื้อก็จะเป็นลายเดียวกัน ตรงไหนที่มีเศษอย่างเงี้ยเราก็วนกลับไปเก็บให้หมดเลยนะ เช็คงานให้เรียบร้อย ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ เอ็ม เอฟ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่เมย์ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube นะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทค่ะ คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าต้องการให้รางวัลพี่เมย์ก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ค่ะ อยากเลี้ยงกาแฟพี่เมย์ก็จะมีปุ่มที่เลี้ยงกาแฟได้นะคะ อันนี้เป็นแขนเสื้อ เดี๋ยวเรารีดแล้วลายมันจะล้มลงมานะคะ เดี๋ยวดูเสื้อตัวนี้หลังจากที่พี่เมย์รีดแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ